มีรับสั่งกับหม่อมฉันว่าการสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักร ไม่มีกระไรอยู่กับเราตลอดไป และไม่มีกระไรจากเราไปตลอดกาลแล้วก็ตาม
เมื่อใดที่พวกเจ้าไม่มีคนคุ้มหัว เมื่อนั้น เจ้าจะรู้ว่า ลมปากของคน มันรุนแรงยิ่งกว่าพายุหลายเท่านะ
ตายแล้ว กินของเจ้านายเช่นนี้ได้เยี่ยงไร อีไพร่
เรียกใครว่าไพร่
ก็เรียกเองนั่นแหละเพลานี้สิ้นสมเด็จเจ้าวังหน้าแล้ว เองก็ต้องกลับไปเป็นไพร่เยี่ยงเดิม
หากไม่ได้เล่นเพื่อนกัน พวกเองจะทำสิ่งที่น่ารังเกียจอย่างนี้หรือ
บัดสีที่สุด
หุบปากมึงไปเลย ออกไป
ทำไมความรัก ต้องมีแต่ผู้หญิงกับผู้ชายเท่านั้นล่ะ แล้วผู้หญิงกับผู้หญิงรักกัน มันผิดตรงไหน
ข้าก็แค่คนเล่นละคร รังเกียจหรือไม่จ๊ะ
ฉันต้องการให้ประจงเป็นประจงคนเดิม เพราะฉันก็รู้สึกกับประจง ไม่ต่างจากที่ประจงรู้สึกกับฉัน
พ่อกลัวเหมือนอย่างที่พ่อเคยกลัว แล้วจึงห้ามฉันมาตลอด
อะไรที่พ่อไม่ชอบ ก็อย่าทำ
คุณพระเจนอภิบาล ส่งคนมาอารักขาแม่ขำเลยหรือแม่ขำก็คงตกลงปรงใจไปกับคุณพระ
หากพระองค์ชายทั้งสองพระองค์ จะทรงช่วยเจรจาสู่ขอคุณคำให้เยี่ยงนี้ คุณพระคงได้ออกเรือนเร็วๆนี้เป็นแน่
หากเราสลัดคนในใจทิ้งไม่ได้ เราก็เก็บเขาไว้ในใจ ดีกว่ามีชีวิตอยู่ต่อ โดยไม่มีเขาหนา
ความสุขของเรา ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นก็ได้ เรามีชีวิตของเรา และชีวิตของเราก็แตกต่างจากคนอื่น และเราก็ไม่อยากให้คนอื่น มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเรา
แค่ตัวอย่างก็บอกเลยว่าเข้มข้นน่าดูมาก แล้วก็กระแส feedback ตั้งแต่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤษภาคม กลางปีที่ผ่านมาคุณพิยา หลายคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากพีเรียดเรื่องแรกของ ThaiPBS ที่ถ้าเรียกภาษาปัจจุบันเราเรียกว่าเป็นแบบ
ยูริ girl love อะไรแบบนี้
ยูริหน่อย หม่อมเป็ดสวรรค์กำลังจะได้ลงจอให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้ววันอาทิตย์นี้นะวันนี้ไทยบันเทิงพูดคุยกันสดๆกับทีมนักแสดงและก็ผู้กำกับครับ
จ้ะ ถูกต้องค่ะเจอกับนางเอกสาวของเรานะคะคุณทับทิมอัญญรินค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อีกหนึ่งนางเอกตลอดเหลือเกินนะคะฟิล์มเชอริสาค่ะ
สวัสดีค่ะ
และคนนี้พระเอกตัวจริงแต่ว่าแอบรับบทผู้กำกับนะคะพี่ถาสถาพรนาควิไลโรจน์ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่
สวัสดีครั บ
สวัสดีค่ะ
ะ
พระเอกตัวจริงแต่แอบรับบทผู้กำกับแอบไม่น่าแอบแล้วเพราะว่างานนี้เหนื่อยมากพี่ถา แอบแซวพี่ถาหน่อย
6 เดือนเต็มๆเฉพาะถ่ายทำนะคะพี่ถาค่ะความรู้สึกเป็นยังไงคะหนูเป็นแฟนคลับพี่ถานะพี่ถาโพสต์ความรู้สึกใน Facebook ทุกวันวันนี้เจออุปสรรควันนี้ลมพัดวันนี้เกือบถ่ายไม่ได้ เป็นยังไงคะวันนี้โล่งใจแล้วเตรียมออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์นี้แล้ว
ใช่ครับ6 เดือนแก่ไปประมาณ6 ปี ไม่ครับพูดเล่น จริงๆแล้วเหนื่อยแต่ก็มีความสุขกับการได้ทำงานชิ้นนี้
ครับ
มีความสุข มากๆอันนี้เน้นด้วยมากๆใช่ครับ
เรียกว่าเป็นการกลับมาทำงานร่วมกันกับ ThaiPBS ในรอบกี่ปีได้ครับพี่ถาเพราะพี่ถาก่อนหน้านี้เป็นอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์เนาะเป็นพีเรียดเหมือนกันใช่ไหมฮะกับของ ThaiPBS เอง
ใช่ครับใช่ครับประมาณ12 ปีประมาณ12 ปี
ค่ะ
ใช่
12 ปีเป็นพีเรียดด้วย
อันนั้น อำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์เริ่มผลิตต้นปี 55
ครับ
on air ประมาณสัก ปลายปี 55 เพราะฉะนั้นมันก็จะ วนมาปีนี้ 67 ใช่ไหมสิ้นปีก็เนี่ย 12 13 ปี
12 ปีนี้กดดันไหมพี่ถาพอความเป็นหม่อมเป็ดสวรรค์ตอนมันปล่อย ว่าเฮ้ย ThaiPBS ทำโปรเจกต์หม่อมเป็ดสวรรค์ออกไปหลายคนคาดหวังแล้วก็กระแสพูดถึงด้วยรวมถึงสองสาวถ้าในมุมผู้กำกับละฮะพี่ถาเป็นยังไงบ้างเช็ค feedback เช็คกระแสมามันกดดันมากขึ้นไหมกับเรื่องของการทำงานนี่ครับ
คือจะบอกว่ากดดันไหม ไม่เรียกว่ากดดันดีกว่านะครับ มันเป็นเหมือน เป็นพลังบางอย่างที่ผลักดันให้เรารู้สึกว่าเอยเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะผลิตงานชิ้นนี้ให้ออกมาดีที่สุดนะฮะให้สมกับที่ทางสถานีไว้ใจ
คิดว่าพี่ถากดดันตัวเองมากกว่า ไม่มีใครกดดันพี่ถาหรอกเท่าที่ดิฉันรู้สึกอะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันคือเขาแรกยอมรับเลยโอเคเราชอบทำละครผู้หญิงก็จริงนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ อยู่สายผู้กำกับมาส่วนใหญ่ร้อยละประมาณ 80ก็จะเป็นละครผู้หญิง นะมันด้วยความที่เราชอบเพราะว่ามันมีมิติบางอย่างในความเป็นผู้หญิงมันมีเรื่องที่ให้เล่าเยอะเพราะฉะนั้นก็เลยผูกพันกับการทำละครผู้หญิงแต่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นผู้หญิง กับผู้หญิง มันก็เลย เหรอแล้วฉันจะทำละครทรงนี้ในช่วงเวลานี้ซึ่งฉันก็มาไกลโขอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือสิ่งที่ มีเสียงตอบรับมีเสียงที่แบบเฝ้าติดตามมี FC เริ่มตั้งแต่นู้นปีนู้นอะไรเงี้ยมามันก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นพลังทำให้เรามีความรู้สึกมุ่งมั่นที่จะผลิตงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีที่สุดก็จนมาถึงวันนี้ที่ปิดกล้องแล้วเนาะปิดกล้องแล้วแล้วก็อยู่ในกระบวนการที่จะ สร้างสรรค์เพื่อที่สู่สายตาของผู้ชมของแฟนๆเชื่อว่า คนที่ตื่นเต้นมากที่สุดไม่มีใครหรอก
ต้องเป็น พิธาด้วยใช่ไหมฮะ
นับถอยหลัง
นอกจากพิธาด้วยสองสาวก็น่าตื่นเต้นนะ
คือทุกวันพอเห็น ThaiPBS โพสต์เขาดาวนะเขาดาว
แชร์ใหญ่
เราก็แบบนั่นแหละเขาดาวนั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกแบบ
ตอนนี้
กดดันไง
ใช่ใช่
คือตามลุ้นมากเพราะอยากรู้เรื่องราวความรักของคู่นี้แล้วก็ความเป็นยูริในแบบ ThaiPBS บอกคุณผู้ชมเลยว่าต้องไม่ธรรมดาแน่นอน2ตัวละครโดดเด่นมากๆหม่อมเป็ดนะคะเป็นยังไงบ้างบทบาท character หม่อมสุดเป็นยังไงบ้างแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะก็ในเรื่องนะคะเราทีมรับบทเป็นหม่อมเป็ดนะคะหรือว่าคุณขำซึ่งคุณขำเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบหญิงสาวชาวบ้านที่อยู่แบบสวนมะพร้าวที่อัมพวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันหนึ่งได้มีโอกาสได้มาเข้ามารับใช้ที่วังหน้าแล้วก็เลยได้เข้ามาอยู่ในวังก็เลยมาเจอกับนี่ค่ะ คุณสุดนะคะก็จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าเราเป็นคนที่เหมือนเป็นหญิงสาวที่แบบสาวไทย
พ่อนักรัก จ้ะ
ไทยโบราณแหละเนาะประมาณนั้นแต่ว่ายังมีความเป็นชาวบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีบุคลิกท่าทางหรืออะไรที่ดูเป็นสาวชาวเมืองหรือว่ามีจริตอะไรมากเหมือนคนในวังอะนะคะกับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความสามารถพิเศษของเราที่ติดตัวมาแล้วทำให้ได้เข้ามารับใช้ในวังก็คือในเรื่องของเสน่ห์ปลายจวัก
ประมาณนั้น
โอ้โห
ทำอาหาร
ใช่ค่ะเป็นคนที่มีฝีมือด้านการทำอาหารก็จะดูแลในเรื่องของสำรับอาหารให้กับเจ้านายต่างๆ
ครับแล้วพี่ทับทิมตัวจริงทำอาหารไหมฮะ
ทำเราเป็นคนชอบทำอาหาร
สวยมากอาหารเขาหรูหรามาก
ทำไมฟิล์มเคยกินใช่ไหม
ได้เห็นทั้งรูปแล้วก็แบบที่บ้านพี่ทับทิมก็มีทำกับข้าวมาเลี้ยงที่กองเนี่ย
อ๋อ
อร่อยทุกอย่าง confirm
อันนี้คือกินไปเยอะไหมฮะ
ก็
เอากลับบ้าน
พี่ทับทิม
เอากลับบ้าน
ด้วยค่ะกินที่กองเสร็จปุ๊บแล้วก็พกกลับบ้านด้วย
พิมบอกว่า อันนี้ขอกลับนะ <laughs> แล้วก็เอากลับบ้าน
อ๋อคือพี่ทับทิมทำไป
ทำเป็นชุดๆด้วยนะคะแบบว่าแยกให้เป็นชุดๆดังนั้นเราก็เลยกลับบ้านสะดวกว่าอันนี้
อันนี้เอากลับบ้าน
ขอกินของรวมนะแล้วเดี๋ยวอันนี้ขอกลับ
อ๋อโอ้ยซึ่งจริงๆพี่ทับทิมกับพี่กับ
พี่ถา
character เนี่ยทำอาหารเนี่ยไม่น่าต่างกันไหมตัวจริงกับใน
ค่ะ
character
ถ้าพูดถึงเรื่องแบบการชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราน่าจะแบบ link relate กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ถาได้ชิมไหมคะ
ไม่มีโอกาสเลยครับ
มาไม่ถึง
คนที่จัดการหมดเลย
อ๋อตกอยู่ที่คนตรงกลาง
ใช่ใช่
หม่อมสุดยังไงคะไม่น่าถึงแหมแอลเขาเหลือเกินคือเราได้ของกินไม่ขาดเนาะ
อายจังเลย ก็เสน่ห์ปลายจวักไงคะก็แบบพอเขาทำเนี่ยเราก็หลงแล้วโอ๊ยอร่อยจังเลยแต่ว่ามันติดหวานไปนิดนึงค่ะ
หมายถึงว่า อาหารหรือหมายถึงคู่ของทั้งสองคน
เพราะว่าแบบคนทำให้ไงมันก็เลยแบบหวานไปหน่อยเนี่ย
อ๋อ
กินอะไรก็หวานของเค็มก็หวานอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดแบบ
ตรวจเบาหวานได้เลยนะฟิล์ม
น้ำเปล่ายังหวานเลย
โอ้ยถ้าเกิดกินเสร็จปุ๊บน้องปาร์คอย่าไปอิจฉาเขาแล้วถ้าเกิดว่าเราหวานมากเรามีสักกลอนหนึ่งบอกเขาไหมคะความในใจว่าแบบมันรสมือเธอมันใช่เหลือเกิน
ชงว่ะ ทำไม
อุ้ย
ขอสักกลอนหนึ่งได้ไหม
ก็ความจริงเป็นคนชอบกลอนความรักเนาะจะเอาในเรื่องหรือเอานอกเรื่องดีเอานอกเรื่องก็ได้เอานอกเรื่อง
อุ๊ย ได้
เอานอกเรื่องก่อนเนาะในเรื่องให้ไปฟังในเรื่อง
ก็ได้ ต้องคิดก่อนว่าอันไหนที่ยังไม่เคยท่องให้ThaiPBS ฟังแบบหนึ่งนะ
อ๋อ
แต่เขาท่องมา
เขามี
ท่องมาเยอะ
เยอะแล้วท่องมาเยอะ
คลังอยู่ในหัวเยอะ
ให้คิดก่อนให้
เจ้าบทเจ้ากลอน
มากใช่ค่ะ
คิดก่อนระหว่างที่คิดให้เล่า character ของหม่อมสุดก่อนก็ได้เอาคิด
คิดได้แล้วเอา
คิดได้แล้วเหรอ
ได้แล้วด้วย
character หม่อมสุดก็ได้
อ่ะ
จะกล่าวถึงหม่อมสุดนุชนาถเป็นข้าบาทพระราชวังบวรสถาน
อุ้ย โอ้
เป็นนางห้ามขึ้นระวังนางอยู่งานครั้นเสด็จพระนิพพานล่วงลับไป
อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้คือแต่งเองหรือว่าอยู่ใน
อยู่ในหม่อมเป็ดเลย
อ๋
เป็นบทแนะน
บทแรก
อ
ำ
อยู่ในกลอนเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพลง ใช่เขาก็พูดถึงว่าหม่อมสุดเนี่ยเป็นหม่อมห้ามนะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะเจ้าบทเจ้ากลอนนะคะในเรื่อง
อ๋ออันนี้เป็นจากบันทึกจริงๆของคุณสุวรรณที่ถูกบันทึก
ใช่ค่ะใช่
ขึ้นมาจริงๆเป็นกลอนเพลงยาวจริงๆเลยเนาะ
พิมชอบแต่ชอบที่สุดคือแบบชอบกลอนในซีนไฮไลท์ซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันเอาเองนะคะ
นี่
ขายของมา
ขายของเก่งแล้วบทบาทของเราล่ะคะอยู่ๆเราไปมีความรักความสัมพันธ์ต้องห้ามแต่เขาบอกแล้วว่าความรักเนี่ยมันต้องไม่ห้ามนะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก
character ของเรา
คืออย่างตัวคุณสุดเองอะค่ะเขาจะเป็นคนที่รู้หนังสือเนาะในสมัยรัชกาลที่3ผู้หญิงที่รู้หนังสือไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นดังนั้นฟิล์มรู้สึกว่าเขามีความเป็นหัวสมัยใหม่อยู่อย่างเรื่องของความรักเองเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนอย่างพี่ทับทิมเป็นสาวไทยเรียบร้อยส่วนเรามันก็ต้องใส่รุกในเมื่อเขาแบบเขาเงียบเราก็ต้องบุกเลยอะ
สายลุยหน่อยใช่ไหม
แต่เห็นบอกว่าอยู่นอกกองนอกช็อตนอกถ่ายทำโดน shot feel เหรอคะสายลุกของเรา
ใช่เล่นมุกอะไรไปก็แบบโดนสาว shot feel ตลอด
เอามันสนุกกว่า
สาว
ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรอย่างที่เขาคาดหวังอ่ะมันก็จะไม่สนุกใช่ไหมเรารู้ว่าแบบโอ้อยากได้คำตอบนี้หรอไม่เราจะฉีกไปอีกทาง
พี่ทับทิมทำอะไรน้องอ่ะ อ๋อ
เราอุตส่าห์เอาใบไม้มาพับเป็นรูปหัวใจถามว่าอันนี้รูปอะไร
รูปใบไม้
ข้าวต้มลูกโยน
สารพัดมีรูปข้าวต้มลูกโยนมีแบบ
เอาเขาแอลกันอย่างนี้ในกองจริงจริงจริงไหมฮะพี่ถามันเหมือนกับในบทใน character ไหมพี่ถาเมาส์หน่อยสิ
ได้ข่าวว่า
ได้ข่าวว่า
ได้ข่าว
ทำไม
เหมือนไม่ได้อยู่
ส่วนใหญ่ไม่
ได้ข่าวแล้วครับ
กองเดียวกัน
ค่อยได้เห็นด้วยตาส่วนใหญ่ก็ทำงานแต่ว่ามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาประมาณอย่างนั้น
ก็คืออ๋อพี่ถาปกติจะโฟกัสกับตัวละครที่ทำอยู่ถ่ายเยอะนี่พี่ถาเพราะจริงๆเห็นบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่ถาตั้งเป้าเอาไว้ว่าฝันว่าจะทำมา10 กว่าปีแล้วเหรอฮะ ใช่ไหมที่ไป
อ๋อ
แอบคิดมานาน
โฟกัสอยู่ขนาดนั้นเลยพี่ถาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตอนอำนางเหมือนกับในฤทธิ์ตอนนั้นมันคือโปรเจกต์ มันสำเร็จรูปแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทำในช่วงประมาณตั้งแต่ปี54ช่วงปลายปีแต่ว่าบังเอิญ <coughs> น้ำท่วมซะก่อนในช่วงนั้นนะฮะถ้าจำได้ก็วันหนึ่งก็ขับรถ มีรปภ.หมู่บ้านมาเคาะ น้ำมาน้ำมาน้ำมา ก็สะดุ้งตื่นก็ขับรถขึ้นไปจอดบนทางด่วนนะแล้วก็บังเอิญเช้ามืดวันนั้นที่คิดได้ หม่อมเป็ดสวรรค์เอ๊ะมันเกี่ยวกันไหม
ค่ะ
กำลังงงอยู่ฮะ
กำลังดูว่าเอ๊ะใน
น้ำท่วมแล้วมี
จากน้ำท่วม
หม่อมเป็ดมีน้ำท่วม
เป็ด
ทำไมถึงเป็นหม่อมเป็ดฮะ
เหรอคะไม่มีนะ
ไม่ เป็ดมัน
อาจจะว่ายน้ำ
น้ำท่วมแล้วมี
อ๋อเป็ดอาจจะว่ายน้ำ
มา
ทำนองนี้ไงใช่
อย่างนี้
ปักเชื่อนะอันนี้จริง
เชื่อไหม
จริงใช่ไหมไม่จริงไม่จริง
นั่นแหละครับก็12 ปีตั้งแต่ปีน้ำท่วม12 13 ปี13 ปีทั้งเนี้ย
ครับ
ละครจอแอร์ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
อุ้ยจริงๆแสดงว่าถ้าเกิดพี่ถาสตาร์ทตั้งแต่ไอเดียตอนแรกจนถึงน่าจะเป็นยูริเรื่องแรกด้วยเนาะของบ้านเราเนาะ
เขาเรียกว่ายูริมาก่อนการ
12 ปีตอนนั้นซีรีส์วายยังไม่มีเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มาก่อนการ จริงๆคือ แต่ก็ยังไม่ได้เข้ากระบวนการยังไม่ได้มีการนำเสนอ
ครับ
ก็บังเอิญว่าไป ทำนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรเสียก่อน
เห็นบอกว่าความเข้มข้นของหม่อมเป็ดสวรรค์นอกจากเรื่องราวของทั้งหม่อมขำใช่ไหมฮะกับคุณสุดใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครมีเยอะมากทั้งในประวัติศาสตร์เองแล้วก็ตัวละครที่เสริมเติมแต่งขึ้นมาตัวพิถาตัวละครในเรื่องเยอะมากนักแสดงในเรื่องเยอะมากจริงๆมีใครยังไงบ้างครับนินทาได้เต็มที่เลย
ค่ะ แนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะ
แนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมฮะมีใครบ้างฮะ
อุ๊ยอยากจะบอกอะแต่ว่าเนี่ยพี่ถาเอา <laughs> คือเราอาจจะแบบบอกได้ไม่หมดเพราะว่าอยากจะอุบไว้เป็นเซอร์ไพรส์
จ้ะ
เอาเป็นว่าขนาดนักแสดงอย่างพวกเราอะค่ะเรายังเซอร์ไพรส์เลยว่าแบบอ้าว มาได้ยังไงคะสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรามาเจอกันที่กองเลยแบบอุ๊ย
พี่ถาใช้ connection เชิญมาเยอะมากค่ะ
อ๋อเหรอคะ
เยอะแบบเยอะ
เหมือนนอกจากที่เราเห็น ที่ปล่อยออกมาแล้ว
หลัก
เยอะม
ที่เรารู้ว่าแบบ
เหรอ
าก
โอเคอันเนี้ยมีตัวละครที่นี่เป็นนักแสดงหลักอยู่แล้วนะตัวละครอันนี้โอเคในบทใช่ไหมคะมันก็จะมีตัวละครที่แบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะตัวละครที่เพิ่มมาบทอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่จะเป็นแบบ นักแสดงอื่นๆหรือเปล่าที่จะมาเล่นปรากฏว่าไม่ค่ะพี่ถาเลือกใช้ บุคคลที่มีชื่อเสียงทุกคน
คือจะบอกว่า
ระดับอาจารย์ก็มีนะคะ ระดับเรียกว่าครูในวงการอย่างเงี้ยได้เลย
มันเป็น คือเวลาเราทำละครเราเป็นนักแสดงมาก่อนเนาะเป็นนักแสดงแล้วก็ เราก็จะเข้าฉากกับบุคคลหลากหลายเนาะ บางคนมามันไม่เล่าเรื่อง
ค่ะ
นะพอมันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นตัวละครที่มันเป็นคีย์จะคีย์เล็กคีย์น้อยคีย์แบบนี้ เราก็ให้สาระตรงนั้นแล้วบังเอิญว่าโอเคเราอาจจะเป็นรุ่นพี่ๆนะอยู่วงการมาได้สักระยะหนึ่งได้นะ
จ้ะ
ค่ะ รุ่นพี่ค่ะ
สักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
ได้ครับ
ก็โอเคมีพี่ๆน้องๆมากมายพอสมควรก็โอเคพูดคุยกัน
จ้ะ
แล้วทุกคนก็แบบ
คืนกำไรให้คุณผู้ชมแน่นอนเนาะพี่ฐานเนาะ
ใช่แล้วมันทำให้มีความรู้สึกว่าแต่ละตัวละครมันดูแล้วเพลิน
ค่ะ มันเดินไปได
ครับ
ใช่มันดูแล้วเพลิน
้นะหนุนกันอย่างเต็มที่เลยทับทิมจ๋าฝากตอนแรกหน่อยเดี๋ยวจะมีตอนศูนย์หรือว่าตอนพิเศษพรุ่งนี้แต่ตอนแรกวันอาทิตย์ช่วยฝากหน่อยแล้วก็ตอนนี้ขอกลางบ้านให้น้องฟิล์มเลยอยากปิดจบด้วยนักรักเป็นกรเท่ๆในจอให้หน่อยตอนนี้ให้พี่สาวฝากก่อน
เอาก่อนเลยไหมคะได้เลยนะ
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนลูกขอฝากก่อนทับทิมฝากก่อน
อ๋อ
รีบ
ค่ะ
ได้ค่ะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับละครตอนแรกของหม่อมเป็ดสวรรค์นะคะรับรองว่าสนุกถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วก็อยากจะฝากให้มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะเรื่องนี้ทีมสัมผัสได้เลยถึงความตั้งใจของทุกคนจริงๆทุกดีเทลทุกรายละเอียดที่เราใส่ลงไปอยากให้ทุกคนชมแล้วก็เพลิดเพลินไปกับทุกตัวละครทุกเรื่องราวที่ใส่เข้าไปในเรื่องนี้รวมไปถึงทั้งฉากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างค่ะเราผ่านการคิดมาอย่างดีที่สุดเลย
ขอบคุณค่ะหม่อมเป็ดชวนเอนเลยขอสั้นๆก่อนส่งท้ายเลยลูก
เอาสั้นๆ
เอาหล่อๆเลยลูกอ่ะจอ
ตัดสินใจยากจังเลยอะมันมี
ก่อนเยอะนะ
มันมีอันนึงที่รู้สึกว่าอยากชมความงามเขาแต่อีกอันนึงก็เป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้ไงก็แบบ คนเขาจะได้อยากดูหรือเปล่านะ
ต้องตัดสินใจแล้วแหละ
ต้องเลือก
เอา <coughs> กระซุบกระซิบซุ่มกายอยู่ปลายพระบาทอุตลุดอุจจาดทำอาจโถงเอาเพลาะหอมกลอมหุ้มกันคุมโปงจึงตัดเรียกคุณโม่งแต่นั้นมา
ว้า
ไฮไลท์แอบบอกได้ไหมคะว่ามีในเรื่องบอกแล้วล่ะค่ะว่ามีในเรื่อง มันเป็นไฮไลท์
ถามไปยักหน้า
พี่ถาบอกว่าอ่ะก็พูดไปแล้ว
มันเป็นไฮไลท์ไม่มีไม่ได้ถูกไหมคะพี่ถา
ต้องห้ามพลาด
เอาที่ฟิล์มสบายใจเลยนะ
จ้าวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านค่ะ คุณทับทิมคุณฟิล์มพี่ถานะจ๊ะ
เวลาน้อยไปหน่อยคุณผู้ชมฮะแปลว่าเดี๋ยวว่าได้ติดตามเต็มๆแน่นอน 17 พฤศจิกายนนี้หม่อมเป็ดสวรรค์แล้วก็พรุ่งนี้ 16 พฤศจิกายน 20:00 นนะครับร้อยเรียงเรื่องราวเพลงยาวหม่อมเป็ดพี่ถาอาจจะได้เล่าเรื่องราวเบื้องหลังน้อยไปหน่อยแต่พรุ่งนี้มี detail รายละเอียดอีกเยอะเลยติดตามได้2
ค่ะเจอกันหน้าจอ ThaiPBS ได้ตลอดทั้งวันนะคะวันนี้กิ๊บปาร์คนะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษแล้วก็ทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เกิดคำถามในหัวใจ ที่ยังค้างคา บางอารมณ์อยากจะไปให้สุดทางหยัดยืนสู้ฝืนตามหัวใจ เพียงคนเดียวจะไปฝืนได้อย่างไร หากเธอไม่พร้อมไปด้วยกัน